อยู่นะครับแต่ถ้ายายพรไม่อยู่เงี้ยถ้าปล่อยเขาเดินคนเดียวถ้าเขาเดินไปหาเขาจะไม่ทำอะไรใครแต่ถ้าเขานั่งอยู่แล้วเราเดินไปถึงกอดคอล็อกคอเขา แน่นอนครับ คือพฤติกรรมเขาอ่ะตอนเนี้ยเขามีแค่ยายพรครับ พี่ท็อปนึกออกไหม โอ้โห มี ยายพรกับพี่ท็อปนะ ผมอยู่ก็โอเคเรียบร้อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ทิ้งได้นี่ถังขยะทิ้งได้ครับ เขายังมีหรอ ร่วงเหมือนไม่มีอะไรนะ
โอเคครับเดี๋ยวต่อ สิบห้าทับสามเจ็ดนะครับ
อย่ากอดอย่ากอดยายพรไม่ได้กอดยายพรไม่ได้นะ เป็นนายเดี๋ยวได้กอดเขาไม่ต้องห่วง พ่อพ่อทำงานพ่อพ่ออะไรนะเขามาเป็นดาราวันนี้เขาเข้าฉาก นี่นี่ครับนี่ที่ ซี เอส เจ้าของตุ๊กตาที่มอบคืนให้กับพี่ท็อป แม่ ซี เอส แม่ ซี เอส สามสิบตัวเดี๋ยวผมจัดการให้รอก่อนใครจองรอก่อน รอก่อนนะใครจองรอก่อนนะไม่ต้องอย่าเพิ่งเร่งผมนะงานบานเลยนะอาจจะมีผมมีงานถึงสิบแปดเลยนะ สิบเนี่ยตั้งแต่เนี่ยยาวมาเลยผมยังไม่ได้พักเลยนะเนี่ยสิบแปดแต่มีก็สิบเก้ายี่สิบเนี่ย สิบเก้าแต่ว่า ผมไม่ไลฟ์นานผมเหรอผมก็นะ ผมไลฟ์บ่อยผมไลฟ์บ่อย พ่อเสือนะหลวงพ่อเสือ เข้ามาเลยรอน้องยายพรนะครับ จริงเขาจะถ่าย เป็นนายนะ ยายพรตัวประกอบยายพรตัว ยายพรตัวประกอบ ไม่มีตัวประกอบไม่ยิ้ม ครับ นะ รู้แล้ว นะครับเดี๋ยวรอเข้าฉากใหม่ไหม ใหม่ไหมเดี๋ยวผมจะไลฟ์ ทบต้นเที่ยงเดี๋ยวผมจะไลฟ์รอตลอด ใครสนใจไหม เนี่ยแม่แม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เป็นลูกค้าผมให้หมดเลยแป๊บหนึ่ง ผมไม่เอากระดาษ ไปแล้ว ไปพอเดินแล้ว เป็นอะไรลูก
สิบห้าสามเจ็ดสิบห้าสามเก้าสิบหกทับหนึ่งนะครับ
เฮ้ยโอ้โหเขาไปคายน้ำครับเขาเบื่อแม่กลุ่มนี้เขาไปแม่กลุ่มนู้น <laughs> ขิงขิงอ้าวเบื่อเหมือนกันนะครับ เป็นนายพายพรไปขี้นะ นาย นายเอ้ย อ๋อ เรียกแล้วเรียกแล้ว ปล่อยพี่พลลองปล่อยดิปล่อยเชือกไปเลยพี่พลปล่อยเชือกไปเลยจะดูไปไหม เออ เขาเขามันดิ่งพี่พลปล่อยเชือกอะไรมันจะดูจะดูจะดู เข้า หาพ่อมันเดินหาพี่ท็อป
เริ่มอยู่กับแม่แม่แล้วไง
นอนนอนเขาเขาชอบตรงนั้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไปพื้นที่ดีก่อน แต่กลัวหมัดเท่านั้นแหละกลัวเห็บกลัวหมัดเพราะว่าเขามีหมา เนี่ยหนีหนีหนี หนีพี่
เลย
ย้อนแสงย้อนแสง
มัน มันเย้ยหยันหน้าดูเลยเนี่ย
เลยไหมเก็บกดจากพี่หาวตัวลงพี่บอล ถ้าตุ๊กตามานี่หนักเลยนะ
คือ
เหตุการณ์จะเงียบ
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นไอ้ออยอยู่แถวนี้หรอก
มาพ่อครับ
มันไปไกลเลยล่ะอืม นี่พอวันนี้อ่อนเราก็แหม นี่จะเป็นน้องตุ๊กตา
ตายิ่งแล้วใหญ่ไม่เดินผ่านเลย ต้องดีใจต้องดีใจ
เออ
อยากหาพ่อครับ
แล้วประเภทแบบ
ขอบคุณหัวใจนะครับขอบคุณหัวใจนะครับน้องเขาเหมือนเด็ก
ดังนิดดังหน่อย
รู้ไหมว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจมองหาแต่พ่อครับ
มันโดน
ได้กี่ล้านแล้ว
อะไรอะ
ไอเนี่ยหัวใจเนี่ยได้กี่ล้าน
เจ็ดแสน
เอามาสักสามล้านขอสาม
เร็วแล้ว มาวู ไม่เป็นไรครับ
คนกลัวกันหมด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาทำงานไม่ดีนะเขาทำงานดีมากแต่ว่า
ขอบคุณนะครับทุกคนช่องนี้ชัดมากค่ะเสียงดีเมื่อกี้เข้าไปในตัว
ไกลแห้ง
ค้างเหรอต่อต่อค้างไหมค้างไหม ไม่เน็ตเน็ตไม่ดีเน็ตเน็ตมันถูกขายไปนี่นี่
เรียกว่าเขาเด็ดขาดเว้ย
ใช่ใช่
ในวัด พระ กำลัง
นั่งข้างพ่อ ขอนั่งข้างพ่อขอนั่ง
ไม่เอา เหลือ
ให้พี่พลอย เข้านี่นั่งข้างพ่อ ขอนั่งข้างพ่อ
หนุ่มนะนี่
นั่งเพื่อนกันนั่งเพื่อนกัน ไอ้หนู
ไม่ได้บ่อยอะ
เนี่ยเนี่ย เขาจับเขาไปอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ทีนี้ก็บอกว่าเขา
เราพ่อพ่อเราพ่อพ่อ
สาม
ไม่มีใครบอกเลย
ขอบคุณนะครับช่องนี้ชัดมากไม่ใช่โอเคครับผม
วันนี้ก็ออกมา
น่ารักครับโอเคกลับบ้านต้องอาบน้ำให้อยู่นะครับแบบใช่ต้องอาบน้ำต้องอาบน้ำต้องอาบน้ำ
ที่ไปดูที่เนี่ย
ขอบคุณเพื่อนหน่อย แมวแมวผมสงสารเพื่อน ให้เพื่อนให้เพื่อนนอนแช่เอาพุงเช็คเย็นๆสักแป๊บเดี๋ยวค่อยเกา
ไม่ว่า
น้องเล่นโอ้เล่นได้ครับสองฉากสองซีนฉากนี้อ่า เข้าสองซีนเดียวแต่สองทีสองฉากสองฉาก ซีนเดียวก็คือฉากเดียวแต่สองซีนเออไม่ใช่อย่างเงี้ยต้องพูดอย่างงี้ฉากเดียวแต่สองซีนคือเข้าสองครั้งคนละมุม คนละคน dialogue กันนะ ตอนแรกเข้ากับพี่ออฟแล้วก็น้องเต้าหู้ รอบสองก็เข้ากับ พี่ท็อปพี่ไทยน้องเต้าหู้เนี่ยลุกแล้ว เดินมาหานอนนอนลงนายนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง นายนั่งลงนายนั่งลง นายเอาวนวนครับวน เดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวเดินกลับมา เดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอนเออมองทุกมุมนะเป็นไงครับ ยามนะ เออเบื่อแม่แม่ <laughs> เขาไม่ได้เบื่อแม่แม่คือเขาหาเขามานั่งกำกับตรงนี้มันไม่เคยเบื่อแม่แม่นะครับไม่เคยไม่เคยเบื่อ เป็นนายไม่เคยเบื่อแม่แม่เพราะเขาไม่เคยบ่นไม่เคยบ่นให้ผมได้ยินนะ เป็นนายไม่เคยบ่นให้ผมได้ยินนะว่าเขาเบื่อแม่แม่ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีไม่เคยบ่นไม่เคยบ่น ลูกย้ายพ่อ <laughs> ขอลายเซ็นดาราศูนย์ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ลายเซ็นดารามีพี่ยอดบ่นผมไม่เคยบ่นผมไม่เคยบ่นแม่แม่เลยผมไม่เคยบ่นไม่เคยรำคาญ นะครับแม่แม่ คือกำลังใจสำคัญสำหรับพวกเราเนาะ ขอบคุณครับตลกอีกแล้วมาริคุณมาริผมตลกอะไรเนี่ย ขอใจขอบคุณครับอยากรู้เทคนิคเดี๋ยวผ่านแน่ๆอยากอยากรู้น้อง น้องได้ใส่ยพร อะไรถีบแปะให้ฟังหน่อยคืออะไรครับ รับฟังครับผมรับฟังหมดนะครับ แต่ผมก็ รับฟังได้แต่รับฟังนะครับ ทำอะไรใครไม่ได้ครับโดยมีแต่ถูกเพื่อนผู้ถูกกระทำครับพี่ยอดกล้าพูดน้องไม่เคยบ่น พูดไม่ได้ก็เขาไม่เคยบ่นไงเขาไม่เคยบ่นแล้วใครจะบอกว่าน้องหลบมานี่เบื่อแม่แม่เขาไม่เคยบ่นไง เขาไม่เคยบ่นไงเขาไม่เคยบอกเลยเขาไม่รำคาญแม่แม่นะ ผมเบื่อแม่แม่นะเราอย่าไปตีความว่าเขาลุกเดินหนีมาเขาจะเบื่อแม่แม่ไม่ใช่เขาอยากมาหาพ่อนะตะกี้เขานั่งอยู่กับพ่อเขาพ่อเขาก็นั่งเขาก็อยู่ข้างหลังนะ ไม่เคยบ่นขิงผมไม่ขิงผมไม่ขิงเลยยายออนก็มันเรื่องจริงผมพูดมันเรื่องจริง รอตุ๊กตาเป็นนายรอเลยครับคุณนุชนาถรอไปก่อนรอไปก่อนเห็นไหมในงานบานเลยนะเพราะเช้าคุยกับพี่เกดแล้วพี่นิ่มไปทักพี่เกดผมก็บอกว่าพี่เกดเขาบอกเขาก็ไม่เขาต้องดูแลนะครับ เพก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 เดินไปไหนไม่รู้เนี่ย เพกพี่ออฟจะลืมนะอย่าลืมนะเดี๋ยวผมไปปักหมุดในของผมให้นะคอลลาเจนแล้วก็ของพี่ออฟนะคอลลาเจนนะกับเซรั่ม ฝากไว้ด้วย ผมไม่ยังไม่รู้นะว่าจะเตื้องเลยนะลองนิดนึงนิดนึงดูให้หน่อย อายอดเสียงในเพื่อนรักอืม ที่ผมพูดถึงไหนอะ ที่ผมพูดถึงอะไรงงไปหมดแล้ว ขอบคุณคุณช่างแอร์ขอบคุณนะครับเนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งมาไลฟ์ในช่องนี้เพราะว่าช่องพี่ท็อปนะบางทีเป็นงานเป็นการเดี๋ยวจะไม่นี่ ของพี่เกดโอเคบอกพี่เกดไปแล้วพี่เกดพอดีตุ๊กตาเนี่ยขายจำหน่ายหมดแล้วจำหน่ายหมดแล้วนะห้าร้อยตัวนะมันก็จะเหลืออยู่แค่ตองสองกับห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ห้าศูนย์ศูนย์ตองสองตองสี่สองตัวเองนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันจันทร์วันจันทร์พี่ท็อปจะเอาไป ที่ แม่จุอุดหนุนใบสามสิบใบเทาสองตัวมันจะเหลืออีกสองตัวนะก็จะเอาไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวโรงช้างอีกสองหมู่ นะ นะแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ย พี่เกด คุณพี่เกดอยู่บ้านคนเดียวต้องดูแลบ้านก็ไม่สามารถที่จะไปแพ็คเพิกอะไรได้ติดต่อผ่านผมเดี๋ยวรอผมก่อนรอผมก่อนเดี๋ยวผมติดให้แค่สี่สิบตัวผมทำแป๊บเดียวแพ็ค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 แล้วก็แปะแปะแปะแล้วก็ส่งให้เขามาเอาไปเอาไปไปส่งให้เขาส่งให้แค่นั้นเองแต่ต้องรอผมนิดนึงใจเย็นๆเพราะว่ามันเป็นรอบที่เราตกตกหล่นเมื่อเข้าใจคำว่าตกหล่นไหมถ้าพี่ซีเอฟไม่มอบแม่สร้อยไม่มอบมามันก็ไม่มีมันก็ไม่มีแล้วแต่นี้แม่ซีเอฟก็มอบมาพูดมอบมาก็ใจเย็นๆนิดนึงรอบตกหล่นใจเย็นนิดนึง ไปไหนนายเถอะ ตามสารสุนัขครับตากพัดลมไม่มีอะไรครับตากพัดลมนะแล้วก็เดินกลับไปที่เดิม จากนั้นเลยนะครับบนดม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 แล้วก็มองนะครับดมดมแล้วก็มอง ไม่มีครับไม่มีเป็นผู้กำกับเดียวผู้กำกับผู้กำกับหลักเลยนะครับ แต่เราให้พี่โจชัชวาลฟ้องช้างนะครับเป็นผู้กำกับฝีมือดีหนึ่งท่านของโคลิเซียมเนี่ยเป็นคนดูแลเพราะเขามีภารกิจมากมายอย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกเราไม่ได้ทำทำทำอย่างเดียว ทำหลายอย่างครับทั้งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเดี๋ยววันจันทร์นี้ก็ต้องไป ด้วยที่ชลบุรีแล้วก็วันอังคารก็จะมีการไปดู location อีกงานเยอะแยะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ดูพื้นที่น้ำท่วมตลอดนะครับเราไม่ทิ้งนะครับแต่เราจะไม่ได้ออกทุกวันเพราะว่าเรามีทีมมูลที่โลกตัญญูเนี่ยออกทุกวันกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่อินบุรีนะครับทีมงาน มูลที่โลกตัญญูนำโดย พี่เอก ที่ อินบุรีคอยรับพี่น้องประชาชนไปที่โรงพยาบาลอินบุรีตอนนี้น้ำขึ้นตลอดนะครับ ปกติปกติ คือหาหมอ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 เก่งหมอเก่ง เยอะออกแบบ
แล้วเอาเอามาดูไปข้างนอก
ออกแบบอยู่ แป๊ะลงเหยียบลูกชาย ลำคาญแป๊ะลูกหนีเลย พ่อยายพรมายายพรมา สัญญาณสัญญาณสัญญาณ ไลฟ์ทั้งวันถ้าไลฟ์ทั้งวันก็เดี๋ยวดูนะจะมี ตอตอนะวันนี้มีตอตอรอตอรอนะ เป่าเกง อยู่ดีก็รอจนหลับตื่นมาทันอ๋อรอใครครับร้อนไม่เป็นไร
นี่ก็อยู่ห้องไปฮ่องกง
ฮะ
ไปฮ่องกง
ไปไหน
ฮ่องกง
ไปทำอะไร
เนี่ย
และบังไว้เสียงหายหาย เน็ตอินเทอร์เน็ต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 ไม่ดีเน็ตไม่ดีเน็ตถูกเน็ตถูก มีใครจะเติมเน็ตให้ไหมครับเสียงหายหาย ดูภาพเอาครับไม่เป็นไรดู
เฮ้ยนี่จบนี้หาได้เนี่ยเนี่ย
ไหน
นะ
นั่งใกล้พัดลมใช่ไหมใกล้ๆนะดูเป็นนายแล้วกันดูภาพแล้วกันไม่เป็นไร นายไม่ชอบนอนบนรถตู้ชอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่ช้าแล้ว ยายเดินเลยครับยายเดินเต็มที่เลย ได้เลยยายเดินเข้ามาเลยครับ
นี่นะโทษนะ
บ้าน ครับบ้านบ้านยายเต็มที่เลยครับ ถ้าบ้านหนูหนูไม่ให้ยายเข้าเนี่ย
วันนี้ไม่ วันนี้ไม่ใช่วัน
อันนี้บ้านยาย
วันนี้ไม่ใช่บ้านยายของของกองถ่ายเขา
เขายึดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยึดยึดคืนยาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไทยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะทีมทีมเอฟเฟกทีมเอ่อนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไทยนะ ไม่ใช่พ่อไทยนะดูนะ เยี่ยมไม่ไม่ ครับผมชอบบ้านยายเขาบ้านยายเขา ก็ยายเขาเดินมาเดินผ่านบอกเต็มที่เลยบ้านยายเขาบอกไม่ใช่บ้านยายบ้านกองถ่ายเขาบอกโดนเขายึดเลยไงยาย เนี่ยเขาเดินไปเดินมาแถวนี้ไม่ไปไหนเขาอยู่ข้างพ่อขอเขาได้อยู่ข้าง เขาก็ลงนั่ง แล้วก็นั่งเอาปิกาจู นะ จุ่มกับปูนปูนมันเย็น เย็นปิกาจูไป เดี๋ยวก็ไปไปละไปอาบน้ำเดี๋ยวยายพรพาไปอาบน้ำนะ อาบน้ำไม่ใช่อาบน้ำเป็นนายนะอาบน้ำยายพรนะ ยายพรเดินเหงื่อออกจักรแล้ เย็นปิกาจูเย็นปิกาจู ใจเย็นเดี๋ยวเจอกันคุณนุชนาถยังไงก็ต้องเจอกันโอ้โหเรา เอฟ ซี ยังอยู่กันอีกนานครับไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นมุมถ่ายบนบ้าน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 ครับ เห็นเย็บพลอยอ่ะเขาเป็นพี่ในกองถ่าย พี่ท็อปเขาพยายามพามาให้สนิทกับกองถ่าย พยายามพามาสนิทกับทุกคนเขาจะได้ไม่ตื่นจะได้ไม่กลัวเวลาเข้าฉากเขาจะได้ไม่ต้องเห็นคนนู้นแล้วเขาหลบเห็นคนนี้แล้วเขาแอบไม่ต้องใจเย็น คุณครับโยกสนุกก็คุยไปเรื่อยครับดีกว่าไปเงียบเอาบทมาให้อ่าน นายนุ่นไม่ต้องบทเขาง่ายครับนั่งนอนยืนเดินแค่นั้นเองครับ นั่งนอนยืนเดินแค่นั้นเองไม่มีอะไร บทเขา ใช่แต่ไม่เห็นใครเล่นกันน้องจะให้ใครเล่นนะเพราะว่า เราก็เนี่ยให้คุ้นๆไง ใครไม่ใครกล้าเล่นหรอกกับดาราดังคุณจะกล้าเล่นกับดาราดังไหมเออทุกคนบอกเขาอย่างนั้นเดี๋ยวน้องเดินไปหาเองเขาจะเล่นกับใครเดี๋ยวเขาเดินไปหาเอง น้องไม่ต้องท่องบทไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่เห่าไม่เห่าครับเป็นนายไม่ถ้าไม่มีอะไรเป็นนายจะไม่เห่าไม่มีอะไรที่ทำให้เขาตกใจเขาจะไม่เห่าพี่ยอมบันทึกไลฟ์ด้วยนะได้ได้เดี๋ยวบันทึกไว้ ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนนายได้ค่าตัวไหม ต้องเปลี่ยนนายเป็นค่าตัวพวกผม นี่ ยังครับยังนั่งดู ดูแล้วอยู่เย็นๆเดี๋ยวส่งเนี่ยตรงนี้ให้ไปนั่งผูกกับ ข้างหน้านั่งก่อนเดี๋ยวกินข้าวกองถ่ายด้วยกัน เออเดี๋ยว ไม่มีไม่มีบทเห่าไม่ต้องนะเดี๋ยวผมเห่าเดี๋ยวผมผมเห่ากันเอง บางอย่างเดี๋ยวใช้ stand-in เดี๋ยวผมเป็น stand-in ให้บทปวดเห่าเดี๋ยวผมเห่าให้ <laughs> นอนครับพักผ่อนพักผ่อน เห็นยอดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเลยนะ เดี๋ยวพี่ยอดไปนะครับพาไปด้อมได้ครับถ้าไม่ปวดหัวเข้ามาได้เลยครับ ถ้าไม่ปวดหัวเข้าไปได้เลยครับ อยากปวดหัวเดี๋ยวจัดให้ครับ พี่ยอดเห่าแทน
ยอดเมียติ
ไอ้แจ๊คก็พูดไปเรื่อยครับอนุพัฒน์ขยันเดินใช่ไม่รู้จะเดินทำไมนะ
ไหนวะ
นี่ไงเด็กชายอนุพัฒน์ขยันเดินจัง
ไหน
นอนเอาแรงครับเปล่าครับเอาปิกาจู แนบกับพื้นปูนมันเย็นดีผมผมยังชอบเลยครับ <laughs> วันนี้เพื่อนยอดดูน่ารักทุกเรื่องเลยถูกใจขอบคุณครับ ไหนลองเห่าสิ
ห้ามมาลงด้วยห้ามมาลง
เหนื่อยใจ ไม่ต้องแต่งหน้าครับไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องอ่านบทไม่ต้องอะไรเลยเยอะ ขอบคุณครับ วันนี้น้องมีคิวไหมมีครับยังมีอยู่วันนี้หลายคิวหลายคิวหลายคิว ทางช่องหรือว่าทางทางผู้จัดเขาอยากให้เปลี่ยนนายออกทุกซีน แต่ ไม่ได้ ไม่ได้ออกทุกซีนไม่ได้ ผมเหนื่อย ทุกซีนผมเหนื่อยทุกซีนนะไม่ใช่เพื่อนเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมนอนเย็น นอนเย็นปิกาจูเลยนะ สบาย บันทึกเดี๋ยวบันทึกให้ครับกินข้าวครับได้ครับเดี๋ยวทานข้าวนะครับ ดาราคิวทองใช่เดี๋ยวมีหนังด้วยนะมีมีภาพยนตร์ด้วยนะ นะ นอนเย็นไข่เลย <laughs> รู้ได้ไงเขาเย็นไข่เออเพื่อน เพื่อนทำผม แต่ไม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 ่นอนเฉยนอนเฉยพักผ่อนพักผ่อนรอเข้าฉาก นอนเฉยรอเข้าฉากนี่ แม่แม่นั่งอยู่ริมแม่น้ำรอรอแม่แม่รอรอเดี๋ยวพ่ออารมณ์ดีเขาเดินไปนม นมพรเช็คสวยทุกวัน รอซื้อ รอซื้อเลยเหรอต้องซื้อใหม่เลยเหรอมีโทรศัพท์ในทิ้งโทรทัศน์เลย ค่าตัวค่าตัวไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมดูแลค่าตัวให้นะ นายไม่มีใครใช่มีแต่ปิกาจูครับทานข้าวบ้างค่ะผมใช่ไหมผมหรือเป็นนาย <laughs> ทานแล้วครับขอบคุณมากขอบคุณมาก คิดถึงแม่แอนโอ้บอกบอกเขาเลยครับบอกเขาได้เลยนะ บอกบอกบอกอย่ามาบอกผมเลยผมไม่ได้คิดถึงเขาครับ วันไหนวันไหนประมาณกุมภากุมภา เพื่อนยอดนั้นอ๋อขอบคุณครับอ๋อบอกผมนะกินเรียบร้อยแล้วครับ ปฏิทินรอก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลยสักถึกหนึ่งรอก่อน ต้องเช็ค เช็คงานครับเช็คงานเกี่ยวกับน้ำท่วมเขาจะส่งให้พี่ท็อปดูตลอดเพราะ พี่ท็อปคือผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษมีอะไรก็ต้องแจ้งมาแจ้งมาพี่ท็อปดูว่าเราจะลงพื้นที่ไหนยังไงมีอะไรแต่เนี้ยแค่ขนคนไม่จำเป็นเขาไปขนเข้าคนออกนึกออกไหมคือการที่บ้านถูกน้ำท่วมแล้วบ้านเขาอยู่ได้อย่างโรงพยาบาลอยู่ได้เนี่ยจะมีคนเข้าไปเยี่ยมกันตลอดเข้าออกเข้าออกเนี่ยแต่เขาไปกันไม่ได้ก็ทางเราก็จะไป ไปไป คอยรับส่งคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ที่ผมบอกว่าตอนน้ำท่วมปีห้าสี่นะบางคนโอ้โหบ้านอยู่ไกลก็อยากจะเข้าไปก็ต้องหาเรือเข้าไปเข้าออกกันให้ได้บางทีก็ล่องน้ำไปเดินไปเป็นกิโลก็ไป
ผู้ชมพักเที่ยงแล้ว
ผมบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมายังยังไม่อกหักนะคุณเลี้ยวคุณขอบคุณครับไปทำธุระก่อนไปทำธุระให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับวันนี้ผมไลฟ์ให้ดูเกือบทั้งวันไม่ต้องห่วง นะพ่อไม่อยากให้น้องให้เลขนะครับไม่ไม่ไม่เพราะว่าการให้เลขนะการให้เลขอย่างที่พ่อบอกว่าการให้เลขอะมันทำให้เขาป่วยทำให้ยิ่งถูกนะเหมือนก็ยิ่งสร้าง สร้างกรรมให้กับตัวเองเหมือนแบบมันเป็นอะ อะไรมันต้อง balance กันนึกออกไหม นึกนึกออกไหม ความดีกับความไม่ดีมันต้อง balance กันนะเราอยู่ในศีลเสมอก็คือเดินทางสายกลางนะครับ เนี่ยตอนนี้น้องป่วยพอน้องไม่ให้เลขค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนึกออกไหมแต่ตอนเนี้ย ดีขึ้นแล้วถ้าให้เลขก็กลัวเขาสู้พี่ท็อปเลยไม่ทำดีกว่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดีกว่า สาจังมีลูกพี่ดีๆโอ้สุดยอดครับ แป๊บนึงนะ เลือด สงสารลุงเก้าห้าจมน้ำน่าอะไรนะปล่อยคนแก่อยู่บ้านคนเดียว มีมีทุกวันเพราะว่าน้ำมันท่วมสูงถึงหัวกระไดบ้านแก ลื่นหน่อยเดียวคนแก่คือแกไม่มีแรงเก้าสิบห้านี่ อยากสามทีก็หมดแรงแล้วนะ แกดิ้นรนสามทีก็หมดแรงแล้วนะ อิจฉาเพื่อน น้องนอนเย็นพิกาจูตัวเองไม่เย็น เย็นครับเย็นผมเย็นอยู่พี่ยอดยังไม่ได้ทำหมันเอาพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยพูดไปเถอะพูดไปเถอะ พูดไปเถอะพูดไปเถอะ อะไรนะ ไม่มีใครว่าหรอกครับฝากให้พี่ยอดแม่ ขอบคุณหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีพูดไปเถอะพูดไปเถอะพูดพูดอะไรก็พูดไปเถอะนะครับ อยู่ครบครับอยู่ครบคุณ ขยันพูดกันซะด้วยนะจริงค่ะเห็นด้วยกับพ่อเนาะ พ่อใช่ค่ะน้อง
เออนะเจ้า เจ้า ครับ นี้ประมาณสักเจ็ดโมงเด็กเด็กกองนะเจ้า บ่ายโมงแล้วบ่ายสอง พรุ่งนี้มวยมวยมวย
ในนั้นนะ เอามวย
คืออะไรบันทึกไว้ด้วยนู้น
อ๋อพรุ่งนี้นั่นน่ะเหรอ
ผมต้องสมุด
พรุ่งนี้มวยมวยมวย โอ้โหเหรอ คู่เลย
ใช่ครับพรุ่งนี้รถถังครบเลยพี่ ตะวันฉายรถถัง
วันฉายด้วย
ตะวันฉายด้วยครับตะวันฉายด้วย
ถ่ายด้วยเหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปนี่นี่ไงไอ้ตอนที่ญี่ปุ่นไง
อยากดูไอ้เนี่ยที่มันแบบไม่เคยแพ้ใครมาหกปีแล้วอ่ะที่ต่อยกับไอ้ลุงสุรินทร์อ่ะ
อืม
ไม่เคยแพ้ใครมาหกปีแล้วนะ
เดี๋ยวดูนี่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ตามสปีดครับ ไปเราพรุ่งนี้ไปถ่ายเท่าไหร่อ่ะ
เงียบครับเงียบก่อนนะ
รอบ ไม่เห็นทำแบบนี้ ออกไปไหนทำไมไม่บอกสักที นายรู้ไหมว่าคนอื่นเขาเป็นห่วงนายมากแค่ไหน เมื่อคืนที่นายพูดว่านายจะไปนอก คนอื่นเขาก็คิดว่านายจะทำอย่างนั้นจริงๆ
ผมอยากให้เรื่องนี้ไปจบที่ผม ผมเป็นห่วงหลวงพ่อ เป็นห่วงคุณด้วย ชีวิตที่เกิดใหม่ของผม ที่เชื่อบุญรอด คนที่มีค่าในชีวิตผม ก็คือหลวงพ่อ